ศาลพระภูมิเนี่ยไปทางทิศตะวันออกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าการที่เราหันศาลพระภูมิไปทางทิศตะวันออกเนี่ยเป็นการรับพลังที่ดีแล้วก็ลูกหลานก็จะมีความแน่นหนามั่นคงทำมาหากินอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองทีนี้ พอเวลาเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในครอบครัวของเราคุณแม่ก็จะมักจะจุดธูปมาบอกกล่าวคุณย่าดาวเรืองให้ช่วยเหลือลูกหลานแล้วก็ให้บ้านเรือนเนี่ยเกิดความสงบสุขนะคะก็ปรากฏว่าเรื่องทุกอย่างที่ที่มีปัญหาอยู่หรือติดขัดอยู่นั้นก็จะมีทางออกที่ดีนะคะดังนั้นครอบครัวของอาจารย์เนี่ยก็จะมีความเชื่อต่อ ต่อ เทวานุภาพนะคะของคุณย่าดาวเรืองมากก็เลยจะถวายบัตรพลีจะถวายขนมข้าวต้มนะคะในทุกวันพระแล้วก็จะสักการะบูชาท่านนะคะก็จะไม่ลบหลู่ดูหมิ่นใดๆเนาะเพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ทำให้เราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะแล้วก็ที่บ้านของอาจารย์เนี่ยจะตักบาตรทุกเช้าจะต้องนิมนต์พระขึ้นมาบนบ้านแล้วก็คุณแม่จะตักบาตรทุกเช้าแล้วก็จะกรวดน้ำแผ่เมตตา นะคะบนดินบนพื้นธรณีเนี่ยที่บ้านเนี่ยทุกเช้าเลยนะคะก็กลายเป็นบ้านที่เป็นมงคลคุณแม่ก็ได้สร้างสมบุญบารมีด้วยนะคะได้ทำบุญทำทานลูกหลานก็ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง นะคะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทวานุภาพที่ครอบครัวของเราให้ความ นับถือสักการะก็เป็นเรื่องเฉพาะครอบครัวเป็นเรื่องเฉพาะส่วนตัว เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะถ้าคนไม่เคยสัมผัสไม่เคยสัมผัสพลังหรือไม่เคยอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งแล้วมีบางอย่างมาช่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เชื่อเหมือนว่าคนหนึ่งเห็นเคยเห็นผีแต่คนหนึ่งไม่เคยเห็นผีคนหนึ่งเคยถูกคุณไสยแต่อีกคนหนึ่งไม่เคยถูกคุณไสย จะให้พูดให้ตายยังไงเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาไม่เคยโดนหรือไม่เคยเจอหรือไม่เคยสัมผัสนั่นเองอันนี้ก็อาจารย์ก็เลยได้เล่าแต่เป็นพื้นเพกลางว่ามันมันอยู่ที่คนไหนว่าจะสัมผัสเรื่องไหนและอย่างไรก่อนแล้วเมื่อเขาได้สัมผัสแล้วเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะหยุดพูดหยุดประมาทหยุดหมิ่นหยุดอะไรต่างๆเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงนะคะมีอยู่จริงๆแล้วก็มีผลกระทบต่อเราจริงๆถ้าเราเป็นคนมีศีลมีธรรม เราเป็นคนมีบุญสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานจิตนั่งวิปัสสนากรรมฐานแผ่เมตตาเนี่ยอาจารย์มีความเชื่อมั่นเลยว่าทวยเทพภูตผีปีศาจวิญญาณ ต่างๆที่อยู่ในบริเวณในบ้านของเราก็จะได้รับพลังกุศลจากเราเขาก็จะพิทักษ์รักษาดูแลเราให้เราอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขมีความเจริญ ทำมาหากินนะคะร่ำรวยอยู่แล้วอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ตามตาม ตามตามที่อาจารย์ได้ศึกษามาก็ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะคะอยู่ตรงไหนก็เป็นสุขนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีใน อี พี นี้นะคะ